โทรศัพท์ใครดังวะ สวัสดีค่ะ EP 2 ตอนแรก เราจะไอ้นั่นใช่ปะ จัดกระเป๋า แต่ ลืมอะไรสักอย่าง ก็คือลืมรีวิวหิมะเทียมนะคะ ลืมรีวิวหิมะเทียมเทียมเทียม เราก็จะมารีวิวกัน เฮ้ยมันแบบ ไม่ใช่หิมะ ทำร้ายกันมากเลยอ่ะ เฮ้ยหมี เดี๋ยวนะ เอ้ยมันดูเป็นเจลลี่ปะเนี่ย ใครเคยเล่นเบบี้คริสตัลบ้าง มันก็เหมือนอันนี้นั่นแหละ แล้วเคยบี้เบบี้คริสตัลไหม ไหมคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย กลับมาที่เดิมนะคะ เมื่อกี้อาจจะเป็นสายหดไปนิดนึง ฟังเสียงมันดิ ไม่ได้แบบฟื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 บ ใช้ความรุนแรง ไม่อ้วก เราก็มาดูที่ซ่อนของเล่น มั่ว มั่ว ป๊าป๊ามาทำไม คิเรอิมันไม่ใช่คิเรอิมันก็พอบีบได้แล้วล่ะ ในขวดแบบนี้ค่ะจะทำโฟมได้เห็นไหม มันจะมีตัวปั่นข้างในอะ ออร่าเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ โอ้โห <laughs> ตลก นี่แหละออร่า EP 2 บ๊ายบายแชร์ไลค์ติดตามตอนไปจัดกระเป๋า EP 3 ก็จะมี3 EP เลยอ่ะมันเป็นอะไรที่ ป้าป้าเอาไปอีกทำไม เอา ไป ใช่ไหม ใช่ไหม ฮะ ไม่สวยใช่ไหม ก็เอาครับ แช่ตู้เย็นอีกแล้วมันหนาวนะ เข้าใจไหมมันโดนพัดลม โดเรเรเรตอนตอนตอนมีเรมี ก็ สำหรับวันนี้นะครับไม่ใช่วันนี้สำหรับ คลิปนี้ อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย บ๊ายบาย
ห้ามแหวงเลยนะห้ามแหวงนะ
อะไร